นักแสดงหนุ่มกอล์ฟ เบญจพล เชยอรุณตัดสินใจศัลยกรรมอีกครั้ง โดยล่าสุดได้บินตรงไปเพิ่มความหล่อถึงประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียวเรียกว่าหล่อโอปป้ามากไม่ไหว สำหรับนักแสดงชื่อดังกอล์ฟ เบญจพลหลังทำศัลยกรรมเสริมหล่อมาสองครั้ง ซึ่งก็อัพความหล่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวล่าสุดกอล์ฟ เบญจพลก็ออกมาเปิดเผยว่าได้ตัดสินใจขึ้นเคียงทำศัลยกรรมรอบที่สามแล้วซึ่งครั้งนี้ดูเหมือนจะทำเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอยู่หลายจุด ทั้งขมูกหน้าผาก โดยเจ้าตัวก็ระบุว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะจ๊ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอคิมฮักยอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมติเบตแอดปุยก็จะพาน แอดโอจังห้าห้าห้าแอดอีทนดอทไทยปอลอแฟนคลับนักบูลลี่ทั้งหลายอย่าเพิ่งรีบพิมพ์นะจ๊ะครั้งนี้คุยกันยาว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเตือนแล้วนะ งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากระหน่ำไลค์และอวยพรให้กอล์ฟเบญจพลฟื้นตัวจากการผ่าตัดไวๆอดใจรอชมหน้าใหม่ของเจ้าตัวกันได้เลย โดยคาดว่าจะกลับมาอัปเดตรูปให้แฟนๆได้ชมกันเร็วๆนี้